Electronegativity คืออะไร นะคะ เราใช้ตัวย่อว่าเป็น อี เอ็น Electronegativity นะคะ เขาบอกว่าคือความสามารถของอะตอมในการดึงดูดอิเล็กตรอน คู่ที่ใช้ร่วมกันในโมเลกุลของสาร อ่านแล้วก็ยังงงเนาะ ครูให้นักเรียนดูอย่างนี้ว่า ครูมีแก๊สไฮโดรเจน อ่า ครูมีแก๊สไฮโดรเจน นะคะ แสดงว่ามีไฮโดรเจนสองอะตอมฟึบฟึบแบบนี้ ครูมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง ครูมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางของทั้งสองอะตอม อันนี้เป็นอะตอมของไฮโดรเจน อันนี้เป็นอะตอมของไฮโดรเจน นะคะ ค่าอิเล็กโทรเนกาติวิตีเนี่ยคือความสามารถ ของอะตอมในการดึงอิเล็กตรอนคู่ที่ใช้ร่วมกันในโมเลกุล ไฮโดรเจนเนี่ยเขามีอิเล็กตรอนอยู่หนึ่งตัว เขามีอิเล็กตรอนอยู่หนึ่งตัว นะคะ เวลาที่อะตอมสองอะตอมมาเจอกันเนี่ย แล้วเขาจะรวมตัวกันได้เกิดเป็นโมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจนเนี่ย เขาจะต้องมีการแชร์กันของอิเล็กตรอนตรงเนี้ย ใช้ร่วมกัน นะคะ เพราะฉะนั้นในขณะที่อะตอมทั้งสองอะตอมเนี่ยกำลังเคลื่อนที่มาหากัน เคลื่อนที่มาหากันเนี่ยปุ๊บ แล้วเขาจะจับมือไปด้วยกันได้เนี่ย นั่นหมายความว่าไอ้เจ้านิวเคลียสตรงนี้หรือโปรตอนของ อะตอมไฮโดรเจนอะตอมที่หนึ่งเนี่ย นอกจากดึงอิเล็กตรอนของตัวเองเข้าหานิวเคลียสแล้ว เห็นเพื่อนมาหาเราลูก อยากอยู่กับเขา เพราะฉะนั้นก็จะส่งแรงไปดึงอิเล็กตรอนที่จะเอามาเกิดพันธะกับเราเนี่ย ส่งแรงไปดึงอิเล็กตรอนของเขาด้วย ไอ้เจ้านี่เหมือนกัน นอกจากดึงอิเล็กตรอนของตัวเองแล้ว เห็นอิเล็กตรอนของเพื่อนก็ส่งแรงไปดึงอิเล็กตรอนของเพื่อนเข้าหาเรา แล้วทั้งสองอะตอมก็คือจับคู่กันไปกลายเกิดเป็นแก๊สไฮโดรเจน นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ครูบอกว่าแรงหรือเอ่อ ที่ส่งไปดึงอิเล็กตรอนที่ใช้ร่วมกันตรงนี้เราเรียกตรงนี้ลูกว่าค่า อี เอ็น หรือ electronegativity เนาะ นะคะงงไหมเอ่ย อ่ะอีกรอบหนึ่งนะ ตรงนี้บอกว่าเป็นความสามารถของอะตอมในการดึงอิเล็กตรอนคู่ที่ใช้ร่วมกันในโมเลกุล คู่ที่ใช้ร่วมกันในโมเลกุลคือคู่นี้ นะคะ เพราะฉะนั้นโปรตอนอยู่นี่ส่งแรงไปดึงอิเล็กตรอนคู่ ตรงเขาเรียกว่าคู่ร่วมพันธะเนาะส่งแรงไปดึงอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะเข้าหาตัวเอง ตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าค่า electronegativity หรือค่า อี เอ็น นึกออกไหมลูก นะคะ อยู่ดีๆถ้าสมมติว่า เพื่อนเดินมาคู่คู่กับเราเนี่ยเดินมาใกล้ๆกับเราเนี่ยถ้าเราอยากไปคู่กับเขาเนี่ยเราก็ต้องจับมือเขาเนอะออกแรงจับมือเขาไว้อะไรอย่างเงี้ย ไอ้แรงที่เราจับมือเขาให้เขาเดินไปกับเรานี่แหละที่เราเรียกว่าค่า อี เอ็น หรือ electronegativity นั่นเอง นะคะทีนี้มาดูแนวโน้ม นะคะว่าแนวโน้มของค่า อี เอ็น จากซ้ายไปขวาเนี่ยมันมากหรือน้อย เขาบอกว่าให้เราเปรียบเทียบกับขนาดอะตอมลูก ครูก็จะยกตัวอย่างอย่างนี้อะตอมที่หนึ่งเท่านี้ กำลังจะไปจับคู่กับอะตอมที่สองเล็กๆเท่านี้ นึกออกไหม มีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางอันนี้มีนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง ครูว่าให้ห่างนิดนึง อ่ะอะตอมที่สองครูเท่านี้นะคะ ครูก็มีอิเล็กตรอนอยู่มีอิเล็กตรอนอยู่ มีนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง อ่ะ ถ้านักเรียนเปรียบเทียบระหว่างขนาดอะตอมใหญ่กับขนาดอะตอมเล็ก ใครจะส่งแรงไปดึงอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะได้ดีกว่ากัน ขนาดอะตอมเล็ก เพราะอะไร โปรตอนก็มากถูกไหม ขนาดอะตอมก็เล็กถูกไหม เพราะฉะนั้นโปรตอนอยู่ตรงนี้ อิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะอยู่ใกล้เขา เขาก็จะดึงอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะเนี่ยได้ดีเพราะฉะนั้น อี เอ็น ของเขาก็เลยสูง ในทางกลับกัน ถ้าอะตอมขนาดใหญ่ อิเล็กตรอนที่เขาอยากได้ก็คือดึงคู่ร่วมพันธะตรงนี้อยู่ห่างนิวเคลียส เพราะฉะนั้นแรงที่ส่งไปดึงเนี่ยกว่าจะไปถึงอิเล็กตรอนของเขาเนี่ยอยู่ไกลเหลือเกินเพราะฉะนั้นค่า อี เอ็น เนี่ย ก็เลยอาจจะต่ำลง นะคะเพราะฉะนั้นเอาเรื่องของขนาดอะตอมเข้ามาอธิบาย นะคะ ถ้าเราดูตัวเลขที่อยู่ในหนังสือของเรา นักเรียนก็จะเห็นเลยว่าลิเธียม ศูนย์จุดเก้าแปด หนึ่งจุดห้า สองจุดสี่ สอง สองจุดศูนย์สี่ สองจุดห้า สาม สามจุดสี่ สามจุดเก้า เพราะฉะนั้นค่า อี เอ็น จากซ้ายไปขวาเนี่ย สูง ว่ากันตามขนาดอะตอมขนาดอะตอมตรงนี้ใหญ่ถูกไหมเราก็ค่อยๆไล่มาเล็กลงเล็กลง เล็กลง ใช่ไหมลูก นะคะ เพราะฉะนั้นจากบนลงล่าง จากบนลงล่างข้างล่างก็จะต่ำเนาะ เพราะขนาดอะตอมใหญ่ขึ้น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 จำได้ไหมอิเล็กตรอนอยู่ไกล แรงที่ส่งไปดึงเนี่ยก็เลยมีได้น้อย นะคะ อ่ะ อันนี้คือเรื่องของค่า electronegativity ไม่บอกว่าทำไมจบเร็วจัง นะคะ ความหมายมีอยู่เท่านี้เองเนาะ electronegativity ความหมายมีอยู่เท่านี้เอง ครูจะชอบบอกนักเรียนว่าถ้าเป็น ไอ อี ไอ อี คือ ionization ไอ อี ดึงอิเล็กตรอนออกจากอะตอม ไอ อี ดึงอิเล็กตรอนออกจากอะตอม แต่ อี เอ็น ดึงอิเล็กตรอนของเพื่อนเข้าหานิวเคลียส ไอ อี ดึงออก อี เอ็น ดึงเข้า เนาะครูก็จะบอกแบบนี้ทุกรุ่นนะคะแต่คำว่าดึงเนี่ยดึงอะไรถ้า ไอ อี ดึงอิเล็กตรอนวงนอกออกจากอะตอมแล้วกลายเป็นไอออนบวก แต่ถ้า อี เอ็น ดึงอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะคนที่จะมาเกิดพันธะกับเราเนี่ยดึงอิเล็กตรอนของเขาเข้าหานิวเคลียสต่างคนต่างดึง ขนาดอะตอมเล็กก็ดึงได้ดีดึงได้ใกล้ ถ้าขนาดอะตอมใหญ่แรงดึงก็ลดน้อยลงตามกันไป แนวโน้มก็เลยเป็นแบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูแนวโน้มเนี่ยนะคะเอ่อ ไอ อี ก็แบบนี้ ถูกไหม อี เอ็น ก็แบบนี้มันไปในทิศทางเดียวกันนักเรียนก็สามารถจำจำแนวโน้มได้ไม่ยากนะคะลูกศรมันไปในทิศทางเดียวกันทั้ง ไอ อี แล้วก็ อี เอ็น